สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ฟังดูแล้วมันดูใกล้ตัวเรามากๆเลย แต่จริงๆแล้วอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ใกล้ตัวคุณขนาดนั้น คือไอสิ่งที่ทำให้คุณน่ะจะโดนสิ่งนี้ได้มันใกล้นะครับผม แต่ถามว่าคุณจะโดนสิ่งนี้ไหมอ่ะก็คงตอบว่าไม่นะครับ โอกาสโดนเนี่ยยากมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่ามันอาจจะยังห่างไกลจากประเทศไทยค่อนข้างเยอะ แต่อันเนี้ยบอกไว้ก่อนละกันว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และมันอาจจะส่งผลก่อให้เกิดอันตรายได้มากกว่าที่เราคิดเลย ท่านผู้ชมครับ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย อันเนี้ยพูดกันตรงๆว่าเราทุกคนน่ะอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ในบ้านของคุณเนี่ยก็การันตีค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าแทบจะทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ที่บ้านของเราเนี่ยก็คงจะมีเราเตอร์ Wi-Fi ถูกไหมครับ ที่จะปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกมาเนี่ย แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามา ไอ้ Wi-Fi เนี่ยตัวของมันเองไม่ได้มีกล้องอะไรหรอกนะครับ แต่มันถูกเปลี่ยนให้สามารถกลายเป็นกล้องได้ และสามารถใช้สอดแนมเราทุกคนได้ครับผม เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันวะ มันคือแฮกเกอร์นั้นเจาะเข้ามาในอินเทอร์เน็ตของเราอย่างนั้นหรอ มาแฮกในคอมเราอย่างนั้นหรอ มาดูอย่างนั้นหรอว่าเราทำอะไรกับคอมบ้าง เล่นมือถือ search เว็บว่าอะไรบ้าง จริงๆ อันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติในการแฮกอยู่แล้ว แต่ขั้นกว่านะครับผมในปัจจุบันเนี่ยที่มันสามารถทำได้อะคือมันสามารถมองเห็นคุณในห้องได้เลยว่าคุณอยู่ตรงไหนในห้อง คุณทำอะไรอยู่ คือมันกลายเป็นกล้องได้เลยจริงๆอะและเป็นกล้องที่เห็นได้ทั่วห้อง และเห็นได้ทุกมุมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราหลบอยู่หลังตู้ ไอ้ตู้เนี้ยบังเราเตอร์ Wi-Fi อยู่ มันจะมองไม่เห็นเรา มันมองทะลุตู้ได้ด้วย สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง และมันอันตรายเนี้ยมากน้อยขนาดไหนใกล้ตัวคุณยังไงวันนี้แหละเราจะมาเล่าวิธีการเปลี่ยนเราเตอร์ Wi-Fi ในบ้านหรือในที่ไหนก็ได้เนี่ยสัญญาณ Wi-Fi ที่ถูกส่งออกมาเนี่ยให้กลายเป็นกล้องและคุณจะมองเห็นมันได้ครับ อย่างแรกเลยเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันมาได้ด้วยเทคโนโลยี AI นะครับผม AI มันวิเศษยังไงทำไมมึงประดิษฐ์พลาสติกขึ้นมาจากไอเนี่ยเราเตอร์เนี่ยโอ้โหสายไฟพลาสติกอลูมิเนียมอะไรข้างในมึงผสมปนเปเปลี่ยนร่างมันกลายเป็นกล้องได้หรือไงกัน ไม่ใช่นะครับ AI มันก็ไม่ได้เป็นผู้วิเศษขนาดนั้น แต่สิ่งที่ AI ทำได้เนี่ยก็คือได้มีการทดลองให้ AI มาเรียนรู้ว่าสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยนะครับเวลามันถูกส่งไปในห้องเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นมันหรอก แต่มันก็มีสัญญาณคลื่นสัญญาณเนี่ยถูกส่งออกไป คลื่นสัญญาณนั่นเองอ่ะก็ทำปฏิกิริยากับทุกอย่างในห้องนี้แหละ คือมือถือเรารับสัญญาณได้ ตัวเราอาจจะรับสัญญาณ Wi-Fi ไม่ได้ แต่สัญญาณนั้นอ่ะมันก็กระทบกับตัวเราอยู่ดี ซึ่ง AI ตัวนี้ได้ถูกฝึกมานะครับผมให้คอยดูสัญญาณที่มันถูกส่งในห้อง แล้วก็ทำการต่อกล้องทำให้ AI เนี่ยมองเห็นว่าเฮ้ยเวลาสัญญาณโดนสิ่งนี้เนี่ยมันคืออันนี้มันคืออันนั้น AI ได้ทำการเรียนรู้ครับว่าสัญญาณโดนในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิต มันคือสัญญาณที่กระทบกับคน และ AI เนี่ยก็ใช้สัญญาณตรงนั้นในการก่อร่างสร้างรูปของคุณขึ้นมาครับผม ก็คือมันจะสัญญาณเนี่ยโดนตัวเราก็เป็นรูปตัวเราขึ้นมาถูกไหมเพราะมันสะท้อนกับตัวเราอะ่ะ ก็เลยทำให้ AI เนี่ยสามารถมองเห็นคุณได้ภาพก็จะเป็นแบบนี้ก็คือมองไม่ได้เห็นหรอกว่าเราใส่เสื้อสีอะไรอะ่ะแต่คือมองเห็นเป็นรูปทรงของเราได้ว่าเราอยู่ตรงไหนของห้อง เรากำลังทำอะไรอยู่ แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ผมบอกว่าเราติดกล้องให้กับ AI ตัวนี้มันเลยมองเห็นไง แต่เราเตอร์เนี่ยมันไม่ได้มีกล้องติดมาด้วยครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือหลังจาก AI เนี่ยได้เรียนไปแล้วว่าอ๋อไอสัญญาณแบบนี้ match กับรูปภาพในกล้องแบบนี้เนี่ยมันคือคนนะ มันจะกระทบกับสัญญาณ Wi-Fi แบบนี้แบบนี้ หลังจากนั้นครับผมเมื่อ AI เนี่ยได้เข้าใจแล้วว่าอะไรคือคนเวลาสัญญาณไปโดน เอากล้องออกครับผมทำให้สิ่งที่ AI เหลืออยู่เนี่ยคือภาษาที่มันใช้สื่อสารที่มันใช้ทำความเข้าใจ ในการที่สัญญาณเนี่ยไปโดนสิ่งต่างๆ แล้วรูปลักษณ์รูปทรงต่างๆเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงหลังจากที่สัญญาณ Wi-Fi ไปกระทบกับสิ่งต่างๆ นั่นเอง มันไม่จำเป็นต้องมีกล้องคอยมองอีกต่อไปแล้ว มันก็เข้าใจได้ว่าเฮ้ยไอสัญญาณมันกระทบรูปแบบนี้มันคือสิ่งมีชีวิต แล้วมันก็ก่อร่างสร้างตัวเป็นคนขึ้นมาได้ โดยที่มันไม่ต้องมองเห็นเลย และแน่นอนเจ้า AI ตัวนี้นะครับผม มันสามารถมองเห็นคุณได้ทุกการกระทำครับ และถ้าวันใดวันหนึ่งแฮกเกอร์เนี่ยได้นำเทคโนโลยีนี้ไปใช้นะครับผม แล้วก็เจาะเข้ามาควบคุมสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านของคุณโดยที่ไม่ต้องแฮกอะไรให้คุณรู้เลยนะ มันแค่เข้าถึงเราเตอร์แล้วก็รู้ว่าสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยปล่อยออกมายังไง มันสามารถใช้ AI เนี่ยในการตรวจจับคุณได้นั่นเองครับ ซึ่งการจะใช้ในลักษณะนี้เนี่ยผมคิดว่าแฮกเกอร์ก็อาจจะยากไปในการใช้ อาจจะต้องเป็นงานแบบหน่วยรบพิเศษ เป็นแบบหน่วยสืบราชการลับ หน่วยข่าวกรองสายลับอะไรแบบนี้ที่เขาจะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ ซึ่งถามว่ามันฟังดูเกินจริงไหมเนี่ยมันไม่ได้เกินจริงเลย เดี๋ยวนี้หน่วยรบไซเบอร์ของแต่ละประเทศเนี่ยเก่งมากๆนะครับผมก็เลยบอกว่าตัวของคุณเองอ่ะก็คงยังห่างไกลจากเรื่องนี้แหละ เพราะเราคงไม่ได้เป็นแบบบุคคลที่รัฐบาลต้องการตัวมาก ไม่ได้มีใครจะมาสอดแนมเราแบบนี้ แต่ถามว่าวิธีการสอดแนมแบบนี้เนี่ยมันมีขึ้นมาบนโลกแล้วไหมคำตอบเลยก็คือมันมีแล้วนะครับ แค่ด้วยสัญญาณ Wi-Fi อ่ะมันสามารถจับตำแหน่งของเราแบบเป็นภาพคนชัดเจนได้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนกำลังทำอะไรอยู่ เทคโนโลยีนะตอนนี้มันก้าวกระโดดมากๆ จนเรียกได้ว่าบางทีมันก็น่าสยองนะ มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ที่แบบว่าด้วยแค่สัญญาณ Wi-Fi อ่ะแม่งจะถูกเปลี่ยนกลายเป็นกล้องได้ คนที่มี AI อันเนี้ยคนที่สามารถมีความสามารถนะในการเจาะเข้าไปในเราเตอร์ต่างๆ ได้ มึงเหมือนมีตาทั่วโลก ยิ่งกว่าการมีกล้องวงจรปิดอีกนะอันเนี้ยคือแบบมันอยู่ในที่ลับอยู่ในที่ที่มันไม่มีกล้องที่เขาไม่ได้จงใจจะติดกล้องไว้อะก็สามารถมองเห็นได้แล้วก็นับได้ว่าเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่โคตรโคตรโหดเลยนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับเทคโนโลยีนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างนี่เลย
ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ๊ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ